สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขจากเสียงเพลงในรายการ 7 สีคอนเสิร์ตครับ1ชั่วโมงที่เต็มอิ่มไปด้วยความมันจากเสียงเพลงทุกเที่ยงวันเสาร์แบบนี้ครับ ฮะโอ้โห มีของขวัญด้วยครับ นี่ไม่ใช่วันเกิดของพี่นะครับ เตรียมของขวัญให้พี่ทำไมครับ
อ๋อก็ไม่ได้เตรียมให้พี่นะคะ อันนี้จะเตรียมของขวัญวันแม่ให้กับมาม่าต่างหากนะคะ
อ๋อ
ก็คือให้เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ นี่เลย เป็นอย่างนี้ เห็นไหมดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์วันแม่นั่นเองพี่น้ำมียังคะ
อ๋อดอกมะลิ ครับ ไม่มีครับ
เอาเลยเดี๋ยวหังให้ช่อหนึ่งฝากคุณแม่
เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องเชียร์ครับคือว่า
อ้าว ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ต้องครับพี่มี
อะไรคะเนี่ย โอ้โห
หัวใจครับ หัวใจที่ทำความดีนะครับเพื่อแม่ของพี่ทุกวันอยู่แล้วครับผม
นี่ถ้าเชียร์เป็นคุณแม่พี่นี่ได้ฟังต้องซาบซึ้งภาคภูมิใจในตัวพี่มากๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับผมมันแน่นอนอยู่แล้วครับผมขอแนะนำนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อาจจะไม่ได้เตรียมของขวัญเอาไว้นะครับผมว่าแค่กราบเท้าคุณแม่นะครับกอดท่านหอมท่านสักฟอดหนึ่งนะครับแสดงถึงความรักและความกตัญญูที่มีต่อท่านเนี่ยผมว่าแค่นี้คุณแม่ก็ปลื้มแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ หรือว่าจะทำแบบเชียร์ก็ได้นะคะ ก็คือมอบดอกมะลิแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้เลยนะคะ ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะคะ แล้วก็ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวก็ได้เขามีจัดงานด้วยนะคะ เป็นงานวันแม่แห่งชาติที่จัดที่สวนน้ำพรในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับผมเอาละครับศิลปินของเราในวันนี้นะครับเขาจะมีวิธีการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปถามเขากันดีกว่าไหมครับ
ค่ะ เอาดีเลยค่ะ
ดีครับ
นะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะวีทริโอนะคะ แล้วก็คุณเมย์คุณอา คุณแก้วและคุณรุจ The star ด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ก็ใกล้วันแม่แห่งชาติของเราแล้วนะคะก็อยากจะถามพี่ๆน้องๆกันนิดนึงว่ามีวิธีแสดงความรักต่อคุณแม่ยังไงบ้างอะคะ
ครับผม
ก็เมย์นะคะ ก็วันที่ 9 นี้ก็พอดีเป็นวันเกิดคุณแม่ด้วยค่ะก็จะพาคุณแม่ไปทานข้าวค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ไม่คิดว่าของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแม่ก็คือทำตัวเป็นเด็กดีค่ะ
อืม
ก็คือตั้งใจเรียนค่ะ
ค่ะโอ้โหน้ำตาไหลเลยนะคะพี่อา
น้ำตาไหลเลยฮะ
ขนาดนั้น
ครับผม
สำหรับอานะครับก็คงอยากกลับไปกอดแม่
นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากกลับบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้กลับเนี่ยก็เป็นคนดีของแม่แล้วกัน แล้วก็เป็นคนดีต่อทุกคนนะครับ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากเลยนะคะ
ครับผมมาพูดถึงเรื่องงานกันบ้างนะครับสำหรับ V Trio นะครับผมเป็นพี่น้องสายเลือดดนตรีทั้ง3คนเลยนะครับงานเพลงในอัลบั้มนี้นะครับเป็นงานเพลงคลาสสิกแบบร่วมสมัยนะครับที่จะมีคนฟังแบบเฉพาะกลุ่มแล้วก็คนฟังเนี่ยจะเข้าถึงได้ยากนิดนึง
อืม
ในอัลบั้มนี้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ยังไงบ้างครับ
ก็นะครับขอชี้แจงนิดหนึ่งจริงๆแล้วอัลบั้มนี้ไม่
ครับ
ไม่ใช่อัลบั้มเพลงคลาสสิกเลย
เหรอฮะ
อ๋อค่ะ
นะฮะคืออัลบั้มเพลงกระแสเพลงป๊อปเพลงร็อก
เหรอครับ
มีแรปทั่วไปเท่านั้นเองแต่เราเลือกที่จะถ่ายทอดด้วยเสียงเครื่องดนตรีไวโอลินกับเชลโลแทนที่จะเป็นเสียงร้อง
อื
อ๋อ
ซะส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นอย่าตกใจไม่ใช่อัลบั้มเพลงคลาสสิก
มนะคะ อ๋อ
หรอครับ
นะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าผมเป็น
นะคะ
co-producer เพลงผมแต่ง
โอ้โห
แล้วก็เรียบเรียง
อ๋อ
ตายละหล่อทิ่มซวงจริงๆนะคะโอ้ความสามารถดีมากๆเลยก็ติดตามพวกเขาด้วยนะคะแต่ว่ามาที่น้องแก้มกันบ้างนี่ตอนนี้เพลงความผูกพันซื้อความรักไม่ได้โด่งดังมากๆเลยนะคะก็แอบมีแฟนๆมานิดนึงว่าที่ร้องได้อินขนาดนี้เนี่ยคือแอบอกหักมาหรือเปล่า
นะครับ
ค่ะ
ยังไง
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับชีวิตตัวเองเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกพี่ๆที่แต่งเพลงให้ก็เลยได้เพลงนี้ออกมาค่ะ
ค่ะ โอ้โห
อ๋อครับผม
นะคะ
ส่วนคุณรุตล่ะครับตอนนี้ก็กำลังฮอตเช่นกันครับสำหรับเพลงหมดเวลาแก้ตัวตอนนี้โดนใจคนฟังอย่างมากเลยนะครับอยากจะทราบว่าในชีวิตจริงของคุณรุตเนี่ย
ครับผม
มีอะไรที่อยากกลับไปแก้ตัวบ้างไหมครับ
ก็จริงๆที่ผ่านมาก็คิดว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะกลับไปแก้จริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของตอนสมัยมัธยม
ครับ นะ
ครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราใช้เวลาที่ค่อนข้างเปลืองแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
คือถ้าหากว่าเราเอามาฝึกฝนการเล่นร้องเพลงที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้
วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นตอนแรกก็อาจจะติดเพื่อนนะครับ
ครับผม
นะคะก็แต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเองกันไปนะคะแต่ว่าพูดคุยกับพวกเขาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเพลงเพราะๆทั้งหมด
คนหนึ่งของเมย์ค่ะ The Star หญิงคนแรกของไทยนะคะ น้องแก้มพบกับน้องแก้มเลยค่ะ
ชีวิต เกิดมาก็เหมือนเงา ที่เฝ้ารอเพียงแสงที่ขอบฟ้า จะได้มี ตัวตน เมื่อเธอส่องแสงมา เมื่อขาดเธอตัวฉัน ก็หายไป รู้ว่าเธอแสนไกลขอได้เพียงเฝ้ามองชีวิตฉันต้องการเท่านี้ แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางในแสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ ใช้ ชีวิต ยังเป็นเงาของใคร จะสู้ทำเท่าไรก็เท่านั้น ไม่มีทางที่เธอ จะเห็นความสำคัญ จะมีฉันคนนี้ในสายตา รู้ว่าเธอแสนไกลขอได้เพียงเฝ้ามองชีวิตฉันต้องการเท่านี้ แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ ชีวิตฉันต้องการเท่านี้ แค่รักเธอ ยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับ
7 สีคอนเสริ์ต